สืบข่าวรายวันอัปเดตล่าสุด เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องเกลลูกสาวแม่ชม ที่ล่าสุดได้ออกมาพบปะแฟนๆ เอฟ ซี ที่มารอซื้อน้องเกล by เจสสิก้า เอ็น จี เอ็กซ์ ราบูบูตัวโมเดลน่ารัก และครอบครัวก็มาให้กำลังใจกันอย่างครบทีมเลยค่ะ และซีนที่ดาราสาวปรากฏตัวน้องเกลนั่งรถเข้ามาพร้อมเปิดกระจกโบกมือทักทายพี่ๆ เอฟ ซี ที่มารอตั้งแต่เช้า และความ service แฟนของน้องเกลที่ใครได้เจอก็ต้องประทับใจค่ะ feel ดาราสาวท่านหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากจะเห็นน้องเกลแจกความน่ารักสดใสตลอดทั้งงานแล้ว น้องเกลก็ยังเซ็นลายเซ็นให้ด้วย เอ็นดูมือน้อยๆที่จับปากกาเขียนของน้องเกลจังเลยค่ะ ที่ดูจะตั้งใจและมีสมาธิมากๆ แต่ดูเหมือนว่าลายเซ็นน้องเกลจะทำให้คอหวยถูกใจสิ่งนี้ค่ะ